มาดูสีเขียวกันบ้างนะครับ ครับสวัสดีเช่นเคยครับ สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านแล้วก็ผู้ประกอบการ รถขุด ทุกท่านนะครับอย่างเป็นทางการ นี่เลยฮะ จำได้ไหมครับ หลายๆท่านที่ดูคลิปนี้ไปแล้วนะฮะ คลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะฮะ ก็จะเห็น คุณเอิร์ธ ได้รีวิวไปนะครับคันนี้ เป็น SK210D นะครับ แต่มาวันนี้คือในสภาพที่แบบว่าเสร็จแล้วนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับพร้อมนำส่งลูกค้าแล้วนะครับผมดูครับ เป็นไงครับต่างจากเดิมเยอะไหมฮะ ก็เหมือนรถใหม่เลยสิครับ เนี่ย แต่ว่ายังเป็นมือสองเหมือนเดิมนะครับ แต่สภาพสวยงามมากนะฮะ หายห่วงครับที่นี่ โดยรวมสวยนะครับผม เนี่ยฮะเติมน้ำมันใช้งานได้ ครบแล้วนะครับ สามารถนำไป ต่อยอดธุรกิจของท่านได้นะครับผมในราคาที่ ไม่แพงมากเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะ ดูฮะ อันนี้มีสองลูกนะครับรุ่นใหญ่ เนี่ยฮะ เช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ มีถาดวาง แข็งแรงนะครับผมแน่นหนานะฮะ เชื่อมดี ข้างในเป็นยังไงเอ่ยโอ้ กว้างมาก อลังการจริงๆ โอ้โห ว้าวไหมครับ นะฮะ ปรับ control เช่นเคยนะครับ แล้วแต่ชอบจะขับยังไงก็ได้ครับอันนี้ แล้วแต่ที่ท่านชอบนะครับโอ้แต่ไอตัวเนี้ยไปอยู่ตรงข้างในนะฮะ ของโคมัสุ จะอยู่ตรงนี้นะฮะข้างนอก นะแผงอะไรเยอะแยะไปหมดครับแผงออยนะมั้ง แผงแอร์ โอ้อินเตอร์หม้อน้ำอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ที่นี่เขาทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะฮะ ล้างทำความสะอาด นะฮะ คอนโซล ใหม่กริปนะครับทำความสะอาดแล้วนะครับเฟอร์นิเจอร์ ล้างขัดทำความสะอาดนะครับผมกระจกติดฟิล์ม ให้ใหม่เบาะหนังหุ้มใหม่นะครับ นะฮะ โอ้ห้องโดยสารกว้างมากนะครับผม คนขับนี่สบายใจเลยฮะอันนี้แอร์เย็นๆนะฮะ โอ้ประตูปิดนิ่มยังกับรถเก๋ง เสริมนะครับ สบายหายห่วง รับรถไปแล้วเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะฮะ รถดีคนขับดีครับมีใช้แน่นอนนะครับ สำหรับผู้ประกอบการ นะฮะ โอ้ข้างบนคงไม่ต้องขึ้นแล้วมั้งครับ เพราะว่าตอนนี้สภาพสีทำใหม่ สวยมากนะฮะ แต่วันนี้ก็นี่ฮะมีรถเสร็จแล้วแล้วก็จะมีเดี๋ยวจะ นำเสนอเป็นแคทนะครับ แคทสภาพมาใหม่นะฮะ ยังไม่ทำสีนะครับมีอยู่3คันนะครับสวยๆเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูแคทกันนะครับ อ๋อมีนี่ด้วยฮะ นะฮะ ตะขอแบบใหม่นะฮะ แบบไหนไม่รู้น่าจะแบบใหม่แหละแต่ปกติมันจะอยู่ตรงนี้ แต่นี้ บางท่านสงสัยนะครับเวลาขุดไปฮะ ทำไมได้ยินเสียงนะฮะไม่ใช่ไอ้นี่นะฮะ ไม่ใช่เสียงสลักอันนี้นะฮะ บางคนตกใจว่าเอ๊ะทำไม เนี่ยฮะมันเสียงมันมาจากตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็บอก ไม่มีรั่วซึม เฮ้ยอันนี้มีนี่ด้วยฮะ นี่ฮะ นี่ มีที่เจาะ มาอยู่แล้วนะครับ เอ๊ะคลิปก่อนผมจำไม่ได้ว่าได้แจ้งไปหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยว คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ 312เอ้ยไม่ใช่ 210D นะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ